นี่ครับน้องๆหนูๆในรุ่นนี้ต้องบอกว่า รุ่น MX 65 CC ครับ ซึ่งวันนี้ นักแข่งของเรานี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับรุ่นนี้ครับมีทั้งหมดถึง17คันด้วยกันครับการแข่งขันในรุ่นนี้เราจะแข่งขันกัน5นาทีกับ2รอบสนามครับนี่ครับปล่อยตัวมาแล้วครับที่เราเห็นอยู่นะครับณขณะนี้นี่คือน้องๆที่ ปล่อยตัวมาก็คือหมายเลข22ก็ทยอยมาครับตามด้วยหมายเลข46รุ่นนี้ต้องบอกว่า65 cc เมื่อ วันที่30มีนาคมที่ผ่านมาครับกีฬาสาธิตมอเตอร์ครอส กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่38นครสวรรค์เกมซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับวันที่30มีนาที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่านะครับ เหรียญทองนะครับตกเป็นของหมายเลข351คือธนวัฒน์มีผิวจากสระบุรีและตามด้วยเหรียญเงินคือหมายเลข871กิรดิตวิริศจากจันทบุรีและยังมีหมายเลข77ครับในเหรียญทองแดงคือชนกรบุญส่งน้องต้นกล้าจากชลบุรีนั่นคือรายการ โมโตครอสกีฬาสาธิตนะครับที่แข่งขึ้น ในวันที่30ที่ผ่านมา ส่วน คะแนนสะสมนะครับณขณะนี้นะครับธนวัฒน์มีผิวจาก CRC Group Tag MX Team ต้องบอกว่าคะแนนนำอยู่นะครับ48คะแนนตามด้วยชิชนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็ง วังน้อยมอเตอร์ครอสทีมอยู่ที่47คะแนน แล้วตามด้วยกฤษดาวราราชจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม44คะแนน รัชชานนท์วิเวกแวว43คะแนน แล้วก็มีชลกรบุญส่งครับ จาก TR ทีมอิปปอนไทยแลนด์นั้น27คะแนน นี่คือคะแนนสะสมในรุ่นนี้ครับและวันนี้ครับต้องบอกว่า ความร้อนแรงของน้องๆหนูๆนะครับโดยเฉพาะ นักแข่งที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับตอนนี้แล้วดังด้วยนะครับสำหรับน้องๆนะครับมีหลายคนด้วยไม่ว่าจะเป็นกฤษดาวราราชนะครับรัชชานนท์วิเวกแวว ธนวัฒน์มีผิวหรือว่าน้องโอ๊ตนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับ CEO คุณชยานินนพรัตน์และก็คุณสุภลักษณ์นินนพรัตน์น้องเล็กด้วยนะครับน้องเล็กเจสกีก็มาเยี่ยมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนักแข่งและก็น้องๆหนูๆทุกคนนะครับก็มีผู้ปกครองหลายๆคนนะครับก็มาให้กำลังใจน้องๆหนูๆครับ นี่ครับบริเวณหน้า gate start ครับน้องๆก็ทยอยกันเข้ามาเดี๋ยวเราคงจะ ได้มารู้จักนักแข่งเป็นรายคนครับ นี่คือสนามที่4นะครับแล้วก็สนามที่5และที่6นะครับเราไปเจอกันที่สนามชนกรแลนด์สัตหีบ โดยคุณธวัชชัยบุญส่งนะครับเจ้าของสนามนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับก็เจอกันนะครับวันที่5 6 7 พฤษภาคม ก็เจอกันที่สนามชนกรแลนด์ เอาละครับตัดมาที่บริเวณหน้า gate start ครับเดี๋ยวกล้องเราก็จะตอนนี้อยู่กับพี่เทอร์โบนี่ครับเทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์แชมป์ประเทศไทย7สมัยครับแชมป์เอเชีย7สมัยสำหรับเทอร์โบ แล้วก็ยังมีชยันโรมพันธ์ครับ เอาละครับนี่ก็ปรับปรุงในเรื่องของมีน้ำเจิ่งนองเล็กน้อยครับในช่วงของการสเปรย์น้ำ ครับ ทุ่มเทกันเต็มที่แล้วครับสำหรับผู้ปกครองในรุ่นนี้ ก็ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่า นักแข่งนั้นค่อนข้างที่จะร้อนแรงแน่นอนครับฝีไม้ลายมือของน้องๆนั้น ก็ขยับขึ้นไปจากรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น 85 cc ซึ่งนี่คือรุ่น 65 เขาจะต้องเติบโตไปในรุ่น 85 cc และก็ 125 cc 2 จังหวะในรุ่นจูเนียร์ต่อไป นี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นมาจาก 50 cc ก็ขยับมาเป็น 65 cc ครับ เอาละครับกล้องมาจับอยู่ บริเวณนักแข่งแล้วครับเดี๋ยวเราคงจะได้ รู้จักนักแข่งครับหมายเลข 14 ครับนี่คือกฤษดาวราราชน้องซันซ่าจากวังน้อยมอเตอร์ครอส PTT ลูบิแคนปราจีนบุรีครับ ถัดไปครับหมายเลข 46 ชิชนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งน้องมังกรจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมสระบุรี หมายเลข 351 ครับเขาคนนี้ครับทววัฒน์มีผิว นะครับ CRC Group Tag MX ทีมสระบุรีหมายเลข 19 กิตกวินโตคีรีน้องกัปตันครับกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีมชลบุรี หมายเลข 22 ครับรัชชานนท์วิเวกแววน้องโชกุลสทศักดิ์ช่างอ้นทับมาวัฒนะ MX ระยองหมายเลข 5 ครับนวพัฒน์วรรณสวัสดิ์กุลน้องบิทเทิลครับจากสมุนไพรพรหมรังสีกรุงเทพ และก็ถัดมาหมายเลข 94 ครับนี่คือภูมิพัฒน์กีรติเวชวรกุลน้องไทเกอร์จาก Honda Racing Thailand S Motor Racing จันทบุรีครับ ต่อมาหมายเลข 41 ครับทีจุธาหาวาน้องก้าวจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมเชียงใหม่ตามด้วย 77 ชนกรบุญส่งครับนี่คือน้องต้นกล้าจากทีอาร์ทีมอิปปอนไทยแลนด์ระยอง ถัดมาคือ 114 ครับมาไกลครับเศรษฐพัฒน์สมนาไต้ฝุ่นครับอคิราเชียงแสนทีมจากเชียงรายครับ หมายเลข 118 ธราเทพกีตีประกูลน้องเตตัสกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีมชลบุรีครับ หมายเลข 66 ณัฐเศรษฐ์เจริญรื่นน้องชิตันจาก JC Brand Friday ลุงเศรษฐ์ระยอง หมายเลข 871 กีรดิตวิริศน้องไฟครับจากจันทบุรี แล้วก็หมายเลข 37 อธิวิทย์บุญส่งครับจาก TR ทีมอิปปอนไทยแลนด์ชลบุรีครับ หมายเลข 10 นี่คือฟีฟ่าชานเดชจิตจริง VMR เจ๊หน่อยอีเดพิสุชลบุรีครับ นี่ครับรถเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับรุ่นนี้ต้องบอกว่า ท่านผู้ชมนั้นต่างจับจ้องครับนี่คือ JMX 65cc อายุไม่เกิน 12 ปีครับ เกมความมันในรุ่นนี้กำลังจะเริ่มขึ้นครับ เรายังอยู่กันที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เอาละครับสัญญาณ engine start ป้ายนั้นชูขึ้นแล้วครับน้องๆหนูๆนั้นก็เริ่มที่จะสตาร์ท ใครจะเป็นผู้นำและใครจะเป็นผู้ตามและใครจะรั้งตำแหน่งผู้นำได้หรือไม่ติดตามชมติดตามเชียร์ครับหมายเลข14หมายเลข351หรือจะเป็นหมายเลข19 22และ37หรือว่า77ครับ ผู้ที่ให้สัญญาณความพร้อมในขณะนี้ครับธีรเดชเลี้ยงสกุลหรือเอกนายงจังหวัดตรังครับ หมายเลข351ธนวัฒน์มีผิวเจ้าโอ๊ต CRC Group Tag MX ทีมสระบุรีจะทำได้หรือไม่ครับ ที่ผ่านมาต้องบอกว่าความร้อนแรงของเขานั้นน่าจับตาเลยทีเดียว30 วินาทีต่อไปนี้ครับกฤษดาวราราชชานเดชจิตจริง ทีจุธาหาวา หรือจะเป็นภูมิพัฒน์กิรติเวชวรกุลครับ15 วินาทีครับ 5 วินาทีต่อไปนี้ครับจับตาดูให้ดีๆเอาละครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับและเราก็เริ่มที่จะเห็นครับโอ้พลาดล้มไปหนึ่งคันครับแต่นี่ครับหมายเลข74หรือไม่สำหรับเขาครับเข้ามาแล้วครับ หมายเลข14ครับหมายเลข46มาแล้วครับ14ครับกฤษดาวราราช มาแล้วครับสำหรับหมายเลข14กฤษดาวราราชจากวังน้อยมอเตอร์ครอส PTT ลูบิแกนปราจีนบุรี และก็ยังมีรถตามมาหนึ่งคันครับเดี๋ยวเราคงจะรู้กันนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรครับ14นั้นออกตัวมาได้แล้วก็ทิ้งยาวมาเลยทีเดียวครับ ที่3ตำแหน่งณขณะนี้เราเห็นแล้วครับหมายเลข22รัชชานนท์วิเวกแววโชกุนจากสสศักดิ์ ดังพลครับมาวัฒนะ MX ครับ นักแข่งในรุ่นนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงและนำมาเลยทีเดียวและนี่ครับกล้องจับมาอยู่ที่เขาครับหมายเลข77หมายเลข77ชนกรบุญส่งครับน้องต้นกล้าจาก TRT พิปปอนไทยแลนด์ ผู้นำณขณะนี้เราเห็นได้ชัดนะครับหมายเลข14ครับ หมายเลข14นั้นนำมาแล้วครับตามด้วยนี่ครับมาแล้วครับตำแหน่งที่2ที่3ครับ ไล่เรียงกันเข้ามา จับอยู่ที่เขาครับ22ครับนี่คือรัชชานนท์วิเวกแววและยังมีหมายเลข77ชนกรบุญส่งครับ ตำแหน่งหมายเลข77นั้นต้องการที่จะไล่หมายเลข22ครับ77และ22ครับจะ ไล่ติดกันหรือไม่ครับต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาครับ22นั้นหนีการไล่ล่าของ77ครับ77นั่นคือชนกรบุญส่งน้องต้นกล้าครับ เอาละครับความเร็วความแรงเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ สปีดการเร่งของ22นี่ก็ต้องบอกว่านี่คือลูกศิษย์ของวัฒนกัลยาแล้วตามด้วย77ครับชนกรบุญส่งครับ น้องต้นกล้าครับ มาจากสนามชนกรแลนด์ ไล่กันเข้ามาครับเกมยังคงสูสีกันอยู่ครับความเร็วของน้องๆนี่ต้องบอกว่าหมายเลข14นั้นนำยาวไปเลยทีเดียวครับ22รัชชานนท์วิเวกแววเจ้าโชกุนกับหมายเลข77ชนกรบุญส่งครับ หมายเลข46ชิชนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ่ง นี่ครับ หมายเลข22นั้นคันเร่งนี่หนักเลยทีเดียวครับ แล้วก็แน่นอนครับ77นั้นก็พยายามที่จะสปีดไล่ขึ้นมา ผู้นำนั้นยังเป็นคนเดิมครับ แต่ณขณะนี้นั้นต้องบอกว่าคู่นี้ สูสีกันเหลือเกินครับสำหรับ 2-2 รัชชานนท์วิเวกแวว และชนกรบุญส่งครับ ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวหมายเลข 22 ครับสำหรับรัชชานนท์วิเวกแววนั้นค่อนข้างที่จะ speed หนีหมายเลข 77 ครับ ยังคงเหนียวหนึบเหนียวแน่นครับสำหรับหมายเลข 22 รัชชานนท์วิเวกแวว ผู้นำนั้นก็ค่อนข้างที่จะทิ้งห่างไปไกลเลยครับหมายเลข 14 กฤษดาวรารา เรายังไม่เห็น น้องๆนะครับหมายเลข 351 นั้นเรายังไม่เห็นนะณขณะนี้เรายัง จับคู่อยู่กับ 22 รัชชานนท์วิเวกแววและ ชนกรบุญส่งครับ นี่ครับความพยายามของหมายเลข 77 ชนกรบุญส่งนั้นก็พยายามที่จะ speed เข้า มาใกล้หมายเลข 22 ครับซึ่งตอนนี้ระยะเริ่มที่จะบีบแคบลงแล้วครับ ด้านหน้านี่ก็คือหมายเลข 46 ครับ ชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งเจ้ามังกร นี่ครับด้านหลังของเจ้ามังกร ก็ speed คันเร่งหนีออกไปแล้วครับสำหรับเจ้ามังกร 46 ชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมสระบุรี ก็ต้องบอกว่า speed คันเร่งนั้น รถแทบไม่หยุดเลยสำหรับหมายเลข 46 ครับค่อนข้างที่จะใช้คันเร่งได้ดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้ามังกรชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็ง และตอนนี้ เวลาทำการแข่งขันนั้น 5 นาทีนั้น ใกล้จะหมดลงไปแล้วครับเหลือเพียง
ไปแล้วไปแล้วกำลังไปกำลังเข้า finish
2 รอบเท่านั้นครับ 2 รอบการแข่งขันเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยทำการแข่งขันกันเพียง
ไปแล้ว
5 นาทีกับ 2 รอบสนามเท่านั้น นี่ครับกล้องมาอยู่ที่หมายเลข 118 คือธราเทพกิติปกุลเท่าเตตัสจากกำนันเขียวตรงคีรีชลบุรีทีม หมายเลข 14 ครับผู้นำณขณะนี้ครับนี่คือกฤษดาวราราช จากวังน้อยมอเตอร์ครอสพีทีดีวีแคนปราจีนบุรี speed คันเร่งค่อนข้างที่จะได้ดีเลยทีเดียวครับ ทิ้งห่างพอสมควรครับสำหรับตำแหน่งของเขาณขณะนี้เป็นผู้นำแล้วก็ทิ้งห่างผู้ตาม พอสมควรเลยทีเดียว นี่ครับดูครับ speed คันเร่งของกฤษดาวราราชเริ่มออกหัวตั้งแต่ออกสตาร์ทเข้ามานี่ก็ถือว่านำยาวมาเลยทีเดียวครับ น้องๆหนูๆในรุ่นนี้ต้องบอกว่า พัฒนามาจาก 50 cc ครับ ขยับเข้ามาเป็นรุ่น 65 cc และในอนาคตต่อไปเขาก็จะขึ้นไปสู่ 85 cc และก็ 125 cc 2 จังหวะในรุ่นจูเนียร์ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นใหญ่เข้ามาครับเขาต้องเจอกับ ในรุ่นเกรด C เอาแล้วครับเริ่มน็อกรอบครับน็อกรอบไปแล้วครับ1คันครับ ความเร็วที่ใช้ค่อนข้างจะเร็วนะครับสำหรับ เจ้ากฤษดาวราราชหรือซันซ่านี่ครับเพิ่งน็อกรอบหมายเลข118ธราเทพกีทีประกูลน้องเตตัสครับ เอาละครับเหลือเพียงไม่กี่รอบเท่านั้นอีกประมาณ1รอบเท่านั้นครับ มี เอาละครับไล่น็อกรอบอีกแล้วครับสำหรับกฤษดาวราราชไล่น็อกรอบหมายเลข114ครับเศรษฐพัฒน์สมนาน้องไต้ฝุ่นจากอภิราเชียงแสนทีมเชียงรายนี่ครับ14กับ114ครับ14นั้นล็อกรอบ114ไปแล้วครับ ชั่วโมงนี้ก็หาตัวจับยากแล้วครับสำหรับหมายเลข14กฤษดาวราราช นี่ครับส่วนตรงการขับขี่ท่ายืนท่านั่งนี่ต้องบอกว่า ประสบการณ์ของเขานี่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เอาละครับน็อกรอบอีกคันครับหมายเลข10ชันเดชจิตจริงเจ้าฟีฟ่าจาก VMR เจ๊หน่อยกิติเพชรศึก ชลบุรี มาได้ดีเลยทีเดียวครับเกือบพลาดไปครับ เกือบพลาดไปแต่ก็ยังประคองไว้ได้ครับสำหรับเขาครับไม่มีอะไรสำหรับเขานะครับในเรื่องของฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ต้อง พูดกันเยอะเลยครับสำหรับหมายเลข14ครับและนี่ครับ มาแล้วครับธงหมากรุกนั้นโบกสะบัดให้กับเขาเรียบร้อยครับกฤษดาวราราชวังน้อยมอเตอร์ครอสพีทีทีลูบิแคนปราจีนบุรีครับ ธงหมากรุกนั้นโบกสะบัด เรียบร้อยครับก็ทยอยกันเข้าเส้น นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าน้องๆหนูๆนั้นสู้กันได้อย่างเต็มที่ครับ ตัวเต็งตัวสำคัญนะครับสลับปรับเปลี่ยนกันในเรื่องของ ตำแหน่งนะครับวันนี้ต้องบอกว่า กฤษดาวราราชนะครับจากเดิมที่มีผลคะแนนสะสมอยู่ที่44คะแนนนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวครับตำแหน่งของเขานั้นเข้าเส้นมาเป็นผู้นำมาแล้วก็ผ่านธงหมากรุกมาคะแนนก็เต็มนะครับนี่คือช่วงของการเข้าเส้นของนักแข่งในรุ่น MX 65 cc อายุไม่เกิน 12 ปี เดี๋ยวเรากลับไปพบกับผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับพิธีมอบรางวัลในช่วงต่อไปครับ
ต้อนรับกลับมาครับที่เวทีรับรางวัลนะครับ สนามศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกนะครับตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับโอ้รุ่น65นี่ต้องบอกว่าทุกคนนี่เต็มที่จริงๆนะครับเด็กไทยนี่แต่ละคนใจถึงจริงๆนะครับฝีมือไม่ธรรมดาเลยแต่ว่า มีคนหนึ่งที่ผมสนใจ พอสมควรนะครับกับอยู่ข้างๆน้องต้นกล้าตรงนี้ ทำไมอะฮะเข้ามาจากอันดับท้ายสุดขึ้นมาอันดับที่3เนาะต้นกล้าเนาะ ยังร้องไห้อีกเลยเป็นไรลูกเป็นไร
เสียใจครับ
เสียใจ เพราะเป็นเรื่องปกติ พี่หนูเล็กบอกยิ้มหัวเราะ นะดูโชกุนเนี่ยเห็นไหมโชกุนเห็นไหมขนาดเสียตำแหน่งให้เพื่อนเนี่ย ไม่เสียใจเท่าไหร่ใช่ไหมลูก เสียใจไหม
เสียใจอยู่ครับ
เสียใจอยู่แต่ว่าก็ยังนะยอมรับความจริงเนาะแม่อันก็บอกว่าเต็มที่เลยเหมือนกันส่วนน้องต้นกล้านี่ไม่ธรรมดานะแล้วทำไมอยู่ๆหล่นลงไป
หน้าพับครับ
อะไรนะลูก
หน้าพับครับ
หน้าพับไหนครับพับหน้าให้ดูดิ ทำหน้าพับไปดูนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่ามาตำแหน่งที่ พงเอี่ยมเพชรเพลงวังน้อยมอเตอร์คอร์สทีมนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ดูไปหน้าหนึ่งเหมือนไททันนะ เหมือนไหม
ไม่รู้ครับ
อยากจะมีฝีมือแบบไททันพี่ไททันไหม
อยาก
มาดูกันนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องแซวไม่ต้องอะไรแล้ว จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เล็กพริกขี้หนูสำหรับซันซ่าจะมีอะไรจะพูดไหมในฐานะที่เก่งขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไม่มี
พูดนิดนึงก็ยังดี ไม่มีละเขินด้วยนะครับและนี่คือเด็กๆความน่ารักนะครับความสดใสตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรียนเชิญคุณสุภกรมุ่งมานะครับจากบริษัทสโตนนะครับบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดนะครับให้เกียรติมอบตำแหน่งที่5ครับสำหรับน้องต้นกล้าชนกรบุญส่งที่อาทีมนิปปอนไทยแลนด์ระยองผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเรียนเป็นสื่อมอบให้ด้วยนะครับยินดีด้วยนะลูกขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็น้องโชกุนบ้านค่ายครับรัชนนท์วิเวกแววครับสรศักดิ์ช่างอ้นธรรมาวัฒนะ MX ระยองแม่ระยองเหมือนกันละใกล้ๆกันและตำแหน่งที่3ครับน้องโอ๊ตนะครับธนวัฒน์มีผิวครับ CRC Group Track MX ทีมสระบุรีคุณน้องหนูเล็กอย่าร้องไห้นะ <laughs> และตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับชินพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับวังน้อยมอเตอร์คอร์สทีม นะครับจากเชียงใหม่นะครับและชนะเลิศครับเช่นเดียวกันครับกฤษดาวาราราซันซา จากวังน้อยมอเตอร์คอร์สทีมเช่นเดียวกันครับ เราถ่ายรูปล้ำหน้าไปหน่อยลูกถอยหลังลง <laughs> แหมพอเข้าหน่อยนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้ต้นกล้าเดี๋ยวนี้ขี่พัฒนาขึ้นไปเยอะเนาะโอ้สู้ต่อไปนะลูกนะเริ่มมาแล้ว และนี่คือความสามารถของเด็กๆขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับยินดีด้วยครับขอบพระคุณคุณสุภกรมุ่งมานะครับจากบริสโตนครับขอบพระคุณครับเอาครับเดี๋ยวเราไปพบกับภาพนะครับบรรยากาศของการนำรถเข้ามา MX2A แล้วก็คุณนัทคนเบื้องหลังครับพร้อมอยู่แล้วเชิญครับ